ครับทุกคน นี่ก็เจออีกหมู่หนึ่ง แล้วก็อีกคืนหนึ่งนะครับทุกคน นี่ เห็ดเนี่ยขึ้นไม่เยอะนะครับ ขึ้นน้อยครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ว่าปีที่แล้วก็ขึ้นเยอะพอสมควรครับ ปีนี้เกิดแทบทุกที่เลยนะครับนะ บ้านเราเนี่ย เห็ดขึ้นไม่ค่อยเยอะนะฮะ เห็ดเนี่ย ปีนี้มันมาแบบแปลกๆ นะครับทุกคน มาแบบแปลกมาก คือโดยปกติแล้วเนี่ย เห็ดบ้านเราจะขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าปีนี้ขึ้นน้อยนะครับนะ ขึ้นน้อยมาก ผมก็กำลังส่องหาดูนะครับ รอบๆ เห็ดเนี่ย บางทีเราต้องส่องดูให้ดีนะครับ บางทีมันยังไม่โผล่หรือว่ามันแอบอยู่พวกรากไม้ไผ่อะไรพวกเนี้ย เราไม่ทันได้เห็นนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกกระจุกหนึ่ง เห็ดหมู่นี้ก็คือสองกระจุกนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณสักครึ่งกิโลได้อยู่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ไม่มากกว่าครึ่งกิโลแน่นอนนะครับ นี่เวลาที่เราเจอเห็ดนะครับ ทุกคน คนที่หาเห็ดเนี่ยเขาจะรู้นะครับว่าเราดีใจแค่ไหนนะครับ มันมีความดีใจเนี่ยขึ้นมาจากตัว แล้วก็ขึ้นมาจากใจของเราเลยนะ คือการเดินแต่ละคืนแต่ละวันก็ นี่ก็เจอเพิ่มอีกหนึ่งหมู่นะครับนะ ก็ไม่ต่างอะไรจากที่อื่นนะ ที่เจอที่ผ่านๆ มานะครับ ก็คือหน่อยเดียวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ว่ามันขึ้นเยอะขึ้นน้อยแค่ไหนนะครับ นี่คือหน่อยเดียวเองนะครับ กระจุกหนึ่งนะครับ กระจุกนี้ก็อยู่ราวๆ ประมาณครึ่งโลเหมือนกันนะครับทุกคน เราเก็บผสมเล็กผสมน้อยเรื่อยๆ นะครับ เห็ดเนี่ยมันมีราคาที่ค่อนข้างจะแพงนะครับ สำหรับลาวนะครับ ราคาเนี่ยเห็ดตุ่มราคาอยู่ที่ 420 แล้วก็เห็ดขอบเนี่ยอยู่ที่ 300 นะครับ เห็ดบาน 200 นะครับ มันมีราคาค่อนข้างดีนะ ถ้าเป็นผมนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมคิดว่า ผมซื้อเนื้อหมูกินดีกว่านะ ซื้อปลา ซื้อพวกเนื้อหมูจะดีกว่า เพราะว่าเห็ดมันแพงจริงๆ นะ มันแพงนะครับทุกคน เห็ดตุ่มโลหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่แลกกับปลาได้หลายกิโลเลยนะ แต่ก็อย่างว่าแหละทุกคน มันปีละครั้งอะเนาะ มันปีละครั้งเราก็อยากกิน ถ้าเราอยู่ในป่าเราไม่ต้องซื้อกินก็ได้นะครับทุกคน เราจะหากินเองนะครับ ผมก็ปีๆ หนึ่งก็กินหมดไปหลายโลอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าเห็ดตุ่มเนี่ยส่วนมากก็ผมจะไม่ค่อยกินนะ ส่วนมากเนี่ยผมจะขายซะมากกว่า เพราะว่ามันมีราคาที่ดี แต่ว่ารสชาติจะอร่อยกว่าเห็ดบานเยอะนะครับ มันจะกรอบ หวานกว่า กรอบกว่าเห็ดบานนะครับ ตอนนี้ก็ไล่ดูข้างๆ เรื่อยๆ นะครับ คือการหาเห็ดนะทุกคน เราเดินทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ เดินทั้งวันทั้งคืนนะครับ ผมหาบางทีเนี่ยเป็นอาทิตย์นะครับ ไม่กลับบ้านเลยนะครับ คือเหนื่อยที่ไหนนอนที่นั่นทุกคน ติดมาม่า บางทีเราเอาเห็ดเรามาขายเสร็จ เราก็ซื้อข้าวกินตามร้านค้า ตามร้านทั่วไปนะครับ เราก็ขึ้นเขาต่อนะครับ โดยที่เราไม่กลับบ้านเลยนะครับ นี่ก็ไปเรื่อยๆ นะ ในค่ำคืนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมเป็นคนที่เดินคนเดียวนะฮะ ไปไหนมาไหนส่วนมากจะไปคนเดียวนะครับ อ๋อ ที่นี่เนี่ยห่างไกลจากผู้คนนะครับทุกคน ผมก็เจอเพิ่มในดงหญ้าหรือว่าดงไอ้เสือหมอบอีกกระจุกหนึ่งนะครับ มันเป็นหมู่เดียวกันนั่นแหละทุกคน แต่ว่ามันขึ้นสองกระจุก มันน่าจะขึ้นแค่นี้แหละทุกคน ผมว่านะครับ โอ้ แต่ดอกสวยมาก นี่ก็เป็นช่วงเวลาเช้าอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เราอยู่ในป่า แล้วก็เจอเพิ่มอีกนะครับ นี่ หมู่นี้สวยมาก แล้วก็ผมรู้สึกว่าเยอะนะครับ เยอะกว่า น่าจะได้ประมาณโลกว่าๆ นะครับ หมู่นี้ เห็ดหมู่นี้ผมขุดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ขุดไปเมื่อ 2 วันที่แล้ว ก็ขึ้นใหม่นะครับ ขึ้นมากกว่าเดิมอีก เยอะกว่าเดิมนะครับ นี่ โอ้ สวยมากทุกคน นี่ สวยจริงทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะต้องขอลาพี่ๆ และคนดูเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ